กูพยายามลงไปถึงแม้จะตาย yeah yeah Pull up with that gang gang uh, Deal like yeah ผู้กูของแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นิ่ยวเท้าวายแม่เด่กูรู้มึงแม่กูไม่แพ้ไอ้อสัตว์ปีนี้ไม่แพ้รัอซะฝา,ากูพร้อมจะพัฟ,พฟ เกมโฟนน้ำมันงายยิ่งกว่ากูท c t a ท t กโทยู่ในเบิ b o ด telling all my brother keep r i n d t ธ the top และไอ้หนามที่อยู่ในแก๊บพี่ฟาพอหน่อยไอ้นอกดอกกับเพื่อนกูไม่ต้องท้อหรอกนอ o อย่าโฟ t เคมมาจากว่านนอกเป็นธรรมดาด o จะร้องเด็กูเก็คนนี้แล้วพร้อมจะ shine to the s t o e พวกกูเริ่กัันมาจากศูนย์า้ามึงไม่เชื่อําให้ปบอก shake it shake it out side พวกกูพร้อมออกพวกกูเตรียมตัวที่จะรวยไม่มีไม่พร้อมหรอก ยังคงแก็มานี้ต้องการให้เงินเข้าบัญชีอยากให้ทุกวันเป็นวันดีลำบากจนวันนี้บางครั้งทำให้กูอยากนี้ <Yeah. S 1> ก็ถือเป็นเรื่องที่ยังดีอย่างน้อยกูย,ยังมีมายจี นาที่สุดท้ายกูยอยากสมจนิปวดรไม่ได้แก่แก่ดิอบบโอไล่พวกก,กูของอแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นินท์สวายอยู่แม่เด็กูรู้มึงแม่กูมมไม่แพ้แล้วไอ้สัตว์ปีนี้ไม่แพ้รอสักฟ้ากูพร้อมจะ งานยิ่งกว่ากูทิกแท็กโทรอยู่ในเบิร์ดเ e l l i n g out my brother keep rise to t อปและไอ้น้ำที่อยู่ในแก้บพี่ฝากพอรหน่วยไอย้นอกนอก oh. กับเพื่อนกูไม่ต้องโทอหรอกนอนจะโฟกัสเขามมาจากบ้านนอกเป็นธรรมดาได้เจอร้องเด็้ภูเก็ตคนนี้แล้วพร้อมจะ shine to the star กูกูเริ่มกันมาจากศูนย์เธอมึงไม่เชื่อถามพี่ปอ I'm too b l e s Like I made it My son about to cry Been ride, don't regret it Your girl, she tryna touch me Like I made it, tell a baby Go around the globe All I could have ลืมตาดูอีกทีผู้คนมากมายก็เข้ามารายร้อเวลาฉันผ่านไม่ไวอยู่กับตัวเองให้สนงเรื่องควายเขาเรื่องเขาจะรองเวียนกูบอกกับแมวโอเคดตสมาร่ตอนที่กูเ yeah. ั็นเยียเป็นแค่ต้องการซาและก็ไฟเผามามันเกติ้งวลหายกูลอยไปดาวเสาแต่ตอนนี้มีแฟนคนเดียวกูไม่ต้องเอาซาเคยร้องก็ร้องพระเจ้าแต่ไม่มีใครได้ยินเพราะงั้นศาสนาเดียวที่กูนับถือก็คือได้เอาบิชพ ull up with that g ดีโอแลนดผู้กูของแท็กใครก็อยากจะแสงพวกที่นินทาว่า you mad กูรู้มึงแม่กูไม่แพ้แล้วไอ้สัตว์ปีนี้ไม่แพ้รา f u c k กูพร้อมจะพัฟพัฟเกมโอนด์นังมัดงายยิงกว่ากูทิกแท็กโทอยู่ในเบิร์ดเทรลยังอามาบ้าน e ห้คีบไว้ถือท็อปและไอ้น้ำที่อยู่ในแก้วพี่ฟักโพน่อยไอ้นอกนอกกัเพื่อนกูไม่ต้องท้อหรอกนอนยโฟคมาจากบ้านนอกเป็นธรรมดาที่จะร้อง ในภูเก็ตคนนี้และพร้อมจะชาร์จทูเดอะสตอร์ทุกคูเริงกันมาจากสูงเธอมึงไม่เชื่อถาไมไปบอส